สวัสดีครับ พบกับ ไอ ที News ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ปีใหม่ทั้งที OverclockZone ก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบรายการใหม่นิดนึง ใครที่เป็นแฟนคลับของเสี่ยอุ้ยแล้วก็เซียนตั้มไม่ต้องตกใจนะครับ เราจะมีช่วงใหม่รายการใหม่มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามอย่างแน่นอนครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่าครับ ถ้าพูดถึงสมาร์ทโฟนที่น่าจับตามองที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมา ก็คงจะต้องมีชื่อของ Asus Zenfone อย่างแน่นอน ในปีนี้ ASUS ก็เตรียมเปิดตัว Zenfone สาม ที่จะมีตัวอ่านลายนิ้วมือด้วยครับ โดย Asus Zenfone เป็นมือถือราคากลางๆ แต่ประสิทธิภาพสูง สร้างยอดขายไปได้มากมาย และคาดการณ์ว่าปีนี้ทาง ASUS จะเปิดตัวมือถือ Zenfone สาม เพื่อวางจำหน่ายในกลางปีนี้ โดยได้ทำการเปิดตัวก่อนในงาน ซี อี เอส ในขณะนี้ ของเล่นใหม่ที่จะมาพร้อมกับ Zenfone สาม ก็คือที่อ่านลายนิ้วมือ ที่จะทำให้เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ password เพื่อใช้งานอีกต่อไป นอกจากนี้ยังมีอีกแหล่งข่าวหนึ่งรายงานว่า ASUS จะหนีไปใช้พอร์ต ยู เอส บี Type C ใน Zenfone สาม เป็นรุ่นแรกด้วยครับ ไม่เพียงแค่ค่ายของ Xiaomi เท่านั้นนะครับที่ผลิตมือถือระดับสูงออกมาจำหน่าย แต่ค่ายจีนโกอินเตอร์อย่าง Oppo ก็เตรียมส่ง OPPO Find เก้า ที่มีแรมสูงถึง หก กิกออกมาจำหน่ายเช่นเดียวกันครับ แหล่งข่าวรายงานตรงกันว่า OPPO Find เก้า จะใช้ Snapdragon แปดสองศูนย์ อย่างแน่นอน ส่วนแรมนั้นน่าจะเยอะถึง หก กิกเลยทีเดียว ส่วนฟีเจอร์อื่นๆ ก็ยังไม่ต่างจากเดิมมากนัก ไม่ว่าจะเป็นการรองรับ Dual SIM Fast Charging ยู เอส บี Type C และสีให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทอง ดำ ขาว น้ำเงิน เขียว และสีอื่นๆ อีก ห้า สีเลยครับ มากันที่ฝั่งของ iPhone บ้างนะครับ แหล่งข่าวรายงานมาว่า iPhone เจ็ด นั้นจะมีความจุให้เลือกซื้อที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกด้วยครับ จากที่ณตอนนี้นะครับมีให้เลือกสูงสุดแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเท่านั้นครับ โดยรุ่นใหญ่อย่าง iPhone เจ็ด Plus จะมีแบตเตอรี่มากถึง สามพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์เลยทีเดียว ถือว่าเพิ่มจาก iPhone หก เอส Plus มากพอสมควรจาก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เท่านั้น แต่ iPhone เจ็ด จะบางเหมือนกับ iPod Touch รุ่นล่าสุดเลยทีเดียว แหล่งข่าวไม่ได้ระบุว่า iPhone เจ็ด จะยังมีรุ่นราคาถูกสุดเป็น สิบหก กิกหรือเปล่า หรือทาง Apple จะคงวางจำหน่ายความจุเพียง สาม ระดับ โดยตัด สิบหก กิกออกและเพิ่ม สองร้อยห้าสิบหก กิกเข้ามาแทนครับ มากันที่ข่าวของฮาร์ดแวร์กันบ้างนะครับ ในฝั่งของ Intel ที่ได้เปิดตัวชิปใหม่ทั้งหมด แปด รุ่นด้วยกัน มีทั้งแบบ Broadwell และ Skylake โดยชิปใหม่ทั้งหมด แปด รุ่นนี้มีทั้งแบบ พี ซี และโน้ตบุ๊กครับ โดยชิปประมวลผลทั้ง แปด รุ่นนี้แบ่งเป็น Celeron สอง รุ่น ได้แก่ Celeron สามแปดห้าห้า ยู และ สามเก้าห้าห้า ยู ส่วนชิปที่เป็น Broadwell สอง รุ่นได้แก่ Core ไอ ห้า ห้าสองศูนย์ศูนย์ ดี ยู และ Core ไอ เจ็ด ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ดี ยู ส่วนที่เป็น Skylake มีทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกัน ได้แก่ Core ไอ สาม หกศูนย์เก้าแปด พี Core ไอ ห้า หกสี่ศูนย์สอง พี Core ไอ ห้า หกหนึ่งเก้าแปด ดี ยู Core ไอ เจ็ด หกสี่เก้าแปด ดี ยู สำหรับชิปที่เป็นเดสก์ท็อปได้แก่ Core ไอ สาม หกศูนย์เก้าแปด พี และ Core ไอ ห้า หกสี่ศูนย์สอง พี โดยตัว P หมายถึงหน่วยประมวลผลที่ไม่มีกราฟิก onboard มาด้วย ส่วนชิปตระกูล Core i ที่เหลือจะเป็นชิปอุปกรณ์พกพาแบบโน้ตบุ๊ก ส่วนรุ่น Celeron นั้นทั้ง สอง รุ่นเป็นหน่วยประมวลผลแบบ Dual Core ที่ประหยัดไฟแบบ Ultra Low Voltage และมาพร้อมกับชิปกราฟิก Intel เอช ดี ห้าหนึ่งศูนย์ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีในการผลิตนั้นเติบโตไปมากนะครับ เมื่อปี สองพันห้า เรายังใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบ เก้าสิบ นาโนเมตรกันอยู่เลย แต่ในปีนี้ AMD นั้นเตรียมเปิดตัวสถาปัตยกรรมใหม่ที่เรียกว่า Polaris เพื่อนำมาชนกับ Nvidia Pascal ด้วยครับ Polaris นั้นเป็นชื่อของสถาปัตยกรรม สิบหก นาโนเมตร หรือ FinFET ที่จะใช้กับกราฟิกการ์ดประจำปี สองพันสิบหก นี้ โดยทาง AMD เตรียมจะเปิดตัว Radeon สี่สิบ หลายรุ่นในช่วงหน้าร้อนปีนี้ โดย Polaris นี้จะมี จี ซี เอ็น หรือ Graphic Core Next Compute Unit รุ่นที่ สี่ หรือที่เรียกกันว่า จี ซี เอ็น สี่จุดศูนย์ อีกด้วย โดยเป็นเทคโนโลยี AMD เตรียมใช้ชนกับสถาปัตยกรรม Nvidia Pascal นั่นเองครับ ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าแบบนี้นะครับ ลองนึกภาพสิ่งของในบ้านของคุณทุกอย่างเชื่อมต่อกันกับ Wi-Fi ซึ่งจะทำให้คุณใช้ชีวิตง่ายขึ้น แถมยังลดการใช้พลังงานด้วยครับ กลุ่มผู้กำหนดเทคโนโลยี Wi-Fi Alliance ได้พัฒนา Wi-Fi ชนิดใหม่ขึ้นมา เพื่อโลกอนาคตที่อุปกรณ์ทุกชิ้นนั้นสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นใหญ่จนถึงชิ้นเล็ก โดยเรียกชนิดนี้ว่า Wi-Fi Halo โดย Halo นั้นจะเป็นส่วนหนึ่งของมาตรฐาน Wi-Fi แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ เอช และจะเริ่มผลิตสินค้าในเทคโนโลยีราวๆ ช่วงปี สองพันสิบแปด ทาง Wi-Fi Alliance นั้นคาดว่าเราจะได้เห็น Wi-Fi แบบ Halo ในอุปกรณ์อย่าง Fitness Tracker เซ็นเซอร์อุปกรณ์ภายในบ้าน กล้องวงจรปิด และอุปกรณ์อื่นอีกมากมาย Wi-Fi Alliance บอกว่า Halo จะใช้พลังงานน้อยกว่า และประหยัดพลังงานสำหรับอุปกรณ์ในโลกอนาคต แม้จะฟังดูดีแต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับ เพราะว่า Halo ไม่เหมาะกับการใช้ถ่ายโอนข้อมูลนัก จะส่งข้อมูลได้เพียงนิดหน่อยเท่านั้น เพื่อแลกกับการประหยัดพลังงานนั่นเองครับ ในยุคที่แบรนด์ต่างๆ แข่งขันการผลิตสินค้าแบบนี้นะครับ ผู้ที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดก็คือผู้บริโภคอย่างพวกเรานี่แหละครับ เพราะว่าจะมีสินค้ามาให้เลือกมากมายหลายหลากเลยทีเดียว สำหรับใครที่ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท overclockzone ดอท คอม และกลับมาติดตาม ไอ ที News ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า กับ OverclockZone สาระดีๆ อัปเดตที่นี่ทุกวันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ